สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนนะคะเนาะ มื้อนี้อุ้ยมีตำเนี่ยหัวหยังเอิ้นหัวหยังก็ยาย
จ้า
อ้าว
ข้อยก็บ่ฮู้ว่าหัวหยัง
อัน โคลาบี้บ่แม่นบ่แม่นโคลาบี้จำบ่ได้ว่าไฟไฟไฟเด็กกะอืมบ่แม่นบักฮุ่งเด้อจ้ะนี่ คือคักบ่อืมมาหาหมู่ให้หมู่ตำสู่กิน อันนี้ก็ปูอัดนะจ๊ะเนาะง่ายๆมีแค่นี้แหละ ผักก็มีมีผักกาดจ้ะอุ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหล
กินง่ายๆ กวางตุ้งฝรั่งเอ้ยกวางตุ้งฮ่องกง
เออกวาง แม่นบ่กวางตุ้งฮ่องกงอืมมาจ้ะมาอืมเอายายคือบ่เห็นเส้นวะ
หืมยกขึ้นมาอยู่หลังโยงลาง
เอ๊ะ
เส้นก็ใส่นิ้วเดียวเนาะก็บ่เห็นแหละ
อืม
รสชาติโอเคบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บระบาดแต่กินเส้นมื้อนี้โอเควะโดนเจียจานมันทำได้ยาย
อืม
เฮาบ่ได้กินทุกมื้อดอกบ่
มันสิเป็นหยังกินในตำบักนี่มันบ่ได้อ้วนเด้อล่ะ
มันมีเส้นนี่เหรอ
โอ้ยภาษาเส้นน้อยเดียวนึง
อืม
ยกสองเทื่อก็เบิด
อืม
ยกสองเทื่อก็เบิดเส้นมัน
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ฝีมือสุดยอดเลยยาย
โดนๆกินเทื่อก็จังซั่นล่ะกินซุมื้อมันก็บ่แซ่บ
เนาะ
แต่ว่าตำส้มตำตอนใดก็แซ่บตอนนั้นล่ะอืมขึ้นอยู่คนตำนั่นล่ะมั้ง
มีส่วนมีส่วน
อืม
มาจ้ะมามาแซ่บมาเกินแซ่บอีหลี
เออแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลอ
แซ่บอีหลี อืมเบิ่งทาคนกินโลดอุ้ยแต่เผ็ดได้ใจฮะ
เอาให้มันเผ็ดๆซวงๆ
อืม อืมบ่กล้าบ่กล้าใส่มือญาติออกแห้งญาติออกฮ้อนอืม
แซ่บ ออกก่อนมือ
ตายแท้
แต่เบิ่งสีมันเป็นหยังโอ้เป็นตาย้าน
อืมเอายาย
อืม เสริมเข้าไป
เอามามาอืมกินบ่ท่า
กินเลยกินเลยข้อยบ่ยาก
อืม
พอเจ้าจะมาข้อยก็สวดไปแล้วหน่อยหนึ่ง
แม่นบ่บ่ฮะจ้าเผ็ดใส่กันกับอันอิหยังเกาะอันนี้ไหมอืมแซ่บอะอืมแซ่บยาย
สะบะสะบะ เข้าสมองเลยเดี๋ยวบ่ต้องห่วง
อืม
เป็นหวัดนี่หายแล้ววะ
โอ้โอ้อืมอืมอ่ะ
เดี๋ยวก็จะไว้ละก็จะบ่เอาไป
คันถูกไปมันบ่เห็นนะ
เออนั่งหันละ
เจ้าบ่กินเด่น
อืมอืม ขึ้นสมอง
อืม เออหัวเนาะ แต่ไม่ค่อยกินย่างเดียวเลย
เอออ่ะก็เสริมขนมจีน
อืมเห็นแล้ว
ประหยัดแรงตำหัวเลยวะ
อืม
ประหยัดแรงตำหัวตายมั้ง
เอาจากสิบนาทีนั่นแหละเนาะ
อืม
บ่โดนหรอก กินโซ่จักสิบนาทีพอ แซ่บแซ่บแซ่บ
เผ็ดสะใจปะ
อืมสะ
อืม นี่มันเข้าสมองข่อยเป็นเบิดแล้วเดี๋ยวไปซื้อมา
ตวงเลย
ซูชิซูชิ
หมดเด้
ซาบะ โอ้
สิบนาทีนี่ก็ข้าวเดียวเนาะ
อืม
นั่งกิน
ก็กินไปเรื่อยหั่นน่ะ
มันยัง หานาทีเหรอ เฮ็ดคลิปยาวหลายเหลือตูนหมู่เบิ่งนะ
เอา
เขาก็สิเบื่อ หึ
เบื่อจังไดเนาะส่วนกิน ส่วนกินของแซ่บ โอ้ยเขาดัง ถ้าคิดสั้นๆเพิ่นจะว่าเอ้ากำลังสิเบิ่งไปใส่ละแย่งตัวล่ะ
เห็นบ่
อืม แล้วก็ขนมเส้นจักหน่อย
อืมเอามาเอาเอา อืม เอาไปหลาย
ข้อยกำลังอิ่มว่าหั่นนะ
ก็บ่คิดว่าสิมาหากันเนาะ
เออๆก็ใส่เต็มที่แล้วก็นึกว่าจะบ่มาเนาะ
เอ้าคนจำมันจะว่า เขียนไปบอกว่าครับยายปอบในเด้อมื้อ
อือ
ข้อยขี้คร้านเขียนนะโทรหาดีก่อน เอาเก้าหน่อยค่ะ
ๆพอ กินบ่บ่หันบักหลาย บ่ฮู้ว่าเจ้าสิมาจะได้ล้างท้องท่า
ไปอืมครับ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม
แซ่บอีหลีเด้อมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
อืมบ่ได้ว่าอะไรนะ
บอกเลยว่าแซ่บ
อืม กินตำบักหุ่งใส่มือบ่ได้มันแสบมือ
อืม วะ
มันแสบคงเผ็ด <laughs> จะเบิ่งสีมันเป็นหยัง
วะ
สีมันสุดยอด
โอ้ยเผ็ดครับ ปูอัดจ้ะปูอัด
อืม
อืม อืม เอากันจ้ะเดี๋ยวเอา กินหมดแล้ว
อืมอย่ายาก แล้วตักเอง
ต่อต่อ ไป อ่ะ เดี๋ยวว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินไปซื้อไปไปที่นี่
อืม
เฮ้ยเผ็ดอีหลี โอ้ยตึงซาบะไปอีกไปที่นี่
อ่ามันเป็นแบบว่าแสบ
อืม กินเลย อืม โอ้ยสักกับผักกาดหินอีก
<laughs> คุณสมอง
อืม ตักเอาละ
โอ้ยแสบไปแต่นาย
อืมแซ่บอีหลี อืม ไป
ว่าสิชิมน้อยอยู่เลย เดี๋ยวมันแสบเลยเบิ่นจังหน่อย
แซ่บอีหลียอมรับว่าแซ่บจ้ะ อืม ไป
เหงื่อแตกเลย
อืม
มันก็หาง่ายๆเนาะแล่นมาแล้วก็เห็นลงใหม่แล้วก็เลี้ยวเข้ามาโลด
บ่เจ้าอธิบาย ดีนั่นหรอก พอทางมาได้เรียวเขา
อืม
เออเห็นอัน อันบิน รถบ้าน
ใช่ อืม
คอยเห็นอยู่เขาเลยจอดน่ะ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ต้องถามโทรหามา
อืม เอ้อหัวแตกแล้ววะ
อืม
ปูอัดอยู่นี่ ปูอัดอีหลีเด้อว่าแม่นของปลอมแต่มันมีแป้งเลย บ้านเฮาหากินยากแต่ว่าถ้าว่าปูอัดกับผสมแป้งไง
แพงเนาะ
อยู่นี่ก็ว่าปูอัดปูอัดอีหลี บ้านเฮาใส่แป้งหลายกว่า แล้วก็แต่งสีแต่งกลิ่นนะ
เออ อืม แซ่บแซ่บแซ่บย่า
อืม กินหลายมันขึ้นสมองจังเลย <laughs>
เออ
ขี้โมกแล้วจะไฟเดียว
เออ เผ็ดแต่แซ่บ
อืม
อืมสะใจ โดนเราไม่ได้กิน เป็นมึง ซื้อมากกว่ามันนอ
<laughs>
ยังไงตัวมันเหลือไอ้ต่ำอยู่
ว่าสิพาเข้าป่าพี่น้องเอ้ยเราก็จำมันทางเข้าป่าบ่ได้เลยบ่ได้พาไปเก็บผัก ผักไอ้ผักเสียน ผักเสียนมาเว้ยกำลังออก
พักเสียงอย่างที่นี่
ผักเสียนเนี่ย เอ้าที่ข้อยบอกก็เจ้ามื้อนี้เบิดมื้อเรื่องผักเสียนเจ้ายังบ่ฮู้นะ
โอ้ยพักเสียงได้เหรอพักขนาดที่เร็วนะหรือขนาดว่าเพื่อน
ไหนผักเสียนที่เจ้าไปเก็บมาน่ะเอามาคั้นส้มไหม
อ๋อ พักเสียงกับพักเสียงเนาะ
อ้าวเขาว่าผักเสียนเมื่อกี้ว่าอีหยัง
คนนี้จะว่าพักเสียงทะเล เนี่ย
ผักเสียนอยู่นอร์เวย์
โอ้พักเสียงอยู่นอกเว้ย
โอ้ย
เนาะหู
ตกตากันนะพี่น้องเอ้ย
จ้ากินบ่เยอะบ่แท้
หึ
กินบ่เยอะบ่แท้ อันนี้บ่เบิด
เยอะเบิดแล้ว
อืม จะเบิ่งแซ่บบ่แซ่บได้
อืม
เฮ็ดไปได้ยังเอาน้ำเห็นบ่
โอ้เขาเดี๋ยว
อืม
อืมน้ำตาแตกมา
อืม
ปกติเจ้า บ่ได้กินแบบนี้นะ
อืม
อันนี้สิสดหอดน้ำมันเบิดแล้ว
อ่ะ ครับ แล้วเราจะแบบ อืม
ตาอะไรไปแล้ว
อืม
สมิมันเข้าดัง ทุจิ สิพาไปเก็บผักเสียนอยู่นอร์เวย์
อืม
บ่แม่นไปทะเล
อืม ยังว่าอยู่
<laughs> โอ้ยเบิดคำสิเว้า
หู
<laughs>
อืม โอ โอเคแล้วกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยเดียวสิเบิดหรอ
อืม
แล้วก็สิปิดคลิปไปเท่านี้นะจ๊ะ สินั่งกินสิเบิดคือเก่าอะ
อืม
ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบ พี่ๆน้องๆ
เฮ็ดไว้บอกบ่ได้แล้ว
อืมทุกคนทุกคนนะคะเนาะที่มาเขามาติดตาม รับชมให้กำลังใจ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะนะขอจบแล้วนะคะคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ